รู้อยู่
ยิงกันแล้วเหรอวะ
เที่ยง
ไม่ได้ที่เหลือที่ห้าสิบทูไหม
จงยึดวัตถุเป้าหมายแล้วนำกลับไปยังฐานภายในเวลาที่กำหนด
แปดตัวไม่รู้ไปวิ่งทางไหน
คว้างระเบิดไปแล้ว คว้างระเบิดไปแล้ว คว้างระเบิดไปแล้ว
Man down. Man down.
คว้างระเบิดไปแล้ว ทำลายคว้างระเบิดไปแล้ว
โดนดัน
คว้างระเบิดไปแล้ว
ดิฟฟี่ตาย
คว้างระเบิดไปแล้ว คว้างระเบิดไปแล้ว
เฮ้ยระเบิดมาแล้วไปดิดิฟฟี่ออกไปยิงดิบอสอ่ะ
ยิงไปตายนานแล้วโดนระเบิด
ระเบิด
แสงแสง
คว้างระเบิดไปแล้ว คว้างระเบิดไปแล้ว
จะมามี
คว้างระเบิดไปแล้ว
อยู่เชื่อม
ถ้าไปไม่ได้ก็มา
เฮ้ย
คว้างระเบิดไปแล้ว
โอ้โห
คว้างระเบิดไปแล้ว
ไอเอฟเอฟนี่มัน
เยโด มันดักก็ไม่ยอมเปลี่ยน
ปืนอะไรของบอสวะ
บอสกากก็มาครับ
เลือกยิงไม่ถูกเลย
ปืนของเล่นแบบนี้จริงคงไม่ตายหรอกบอล
เฮ้ยเยโดสไน
เป็นฟรีป่ะน่ะ
สไนเกาหลีครับผมดูครับสไนเกาหลี
ช่วยข้างหลังตัวฟรีไม่ยิงด้วยนะเอาเดี๋ยวมันมาใช่ปะ
อาทิตย์ยังไงใจดี
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวอดเดี๋ยวอด
เดี๋ยวตัวฟรีตื่นแล้ว
เดี๋ยวมึงยิงมันก่อนเลย
เดี๋ยวมันมาหัวแตก
เนี่ยมันเห็นแล้วเห็นแล้ว
ยิงตัวฟรีด้วย หมดวะ วัน ไอ้นั่นโกนนั่นมันไม่มีมันไม่กล้าหรอก เอาไปเหยียบเหยียบ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยมีโดดมีโดด
ไม่กลัว อ๋อ
เริ่มมีคำพูดแล้วเว้ย
คว้างระเบิดไปแล้ว
เมื่อกี้บอกลุมแล้วไม่เห็นพูดเลย
คว้างระเบิดไปแล้ว คว้างระเบิดไปแล้ว
ร้อน
คว้างระเบิดไปแล้ว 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 คว้างระเบิดไปแล้ว
เฮ้ย อยู่มืด
เดี๋ยวไม่เย็น
เฮ้ยถอยดิเห็นเป็นน้อยก็ถอยเป็นดิโจ๊ก
เราก็ติดเฟ้ออ่ะ
โจ๊กอ่ะเฮ้ยเป็นโดนเห็นกันตายแล้วไอ้โจ๊ก
คว้างระเบิดไปแล้ว คว้างระเบิดไปแล้ว
เจ็บแล้วอ่ะ
เดี๋ยวมันมีคนคมๆอยู่ด้วย
โอ้โหเบนเบนตายเหอะตายเหอะถ้าจะยืนอย่างนี้ก็ตายซะ มันอ้อมไปมาแล้ว
มามา เน้นเข้ากลางเลย เลยกลัวอะไรวะ
ขว้างระเบิดไปแล้ว ทีมของคุณบุกยึดวัตถุเป้าหมายได้สำเร็จ
เฮ้ยมันเอาด้วยว่ะ
เฮ้ย
ไงดูจริตดูจริต
เว้นตายหน่อย
กลางกลาง
จะเอ๋เสือ นี่ไงวิ่งเล่นละไอ้สัตว์
กลางกลาง กลางอ่ะ
ซ้ายรอบห้อง มาแล้ว ลูกลูกซองไปฟรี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 นี่ไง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 ไอ้สัตว์มาดิ
ไป
ตัวฟรี
ทางนู้นดิ
ไปดิตัวฟรี ยังไงขอไปหน่อยดิเฮ้ย
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
เฮ้ยมึงเอาไอ้สามดอกบอกผมนึกว่าไอ้สามดอกบอกไป
ขว้างระเบิดไปแล้ว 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 ขว้างระเบิดไปแล้ว
โอ้ตอนไม่ทันเฮ้ย
ขว้างระเบิดไปแล้ว ขว้างระเบิดไปแล้ว
ดูไม้ด้วยน้องดูไม้ด้วย
ขว้างระเบิดไปแล้ว
คนดูอยู่
เข้ามาเดี๋ยวเข้ามาเดี๋ยว
ขว้างระเบิดไปแล้ว ขว้างระเบิดไปแล้ว
เบอร์ขอเฟซว่า
เฮ้ยมึง
กูเงียบกูยอมเคนะเงียบเลยไม่กล้า
ขว้างระเบิดไปแล้ว
โจ๊กไปโจ๊กไปเดี๋ยวเบนซ้ำให้ปะ
ขว้างระเบิดไปแล้ว
เดิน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 
ขว้างระเบิดไปแล้ว
ขวา
ขว้างระเบิดไปแล้ว
ใครวะทัดเดี๋ยวขวาขวา
ขว้างระเบิดไปแล้ว
วิ่งเมื่อกี้มันวิ่งไป
ขว้างระเบิดไปแล้ว บุกยึดวัตถุเป้าหมายได้สำเร็จ
ได้
ขว้างระเบิดไปแล้ว ขว้างระเบิดไปแล้ว
อยู่ยามแล้ว จะเห็น แดง
เหลามันดีเหลามันดี
นี่ไงเฮดช็อต อู้อยู่หลังรถ
โอ้ใส่ โคตรเยอะ
ภารกิจลุล่วง
อย่างเบนนี่แหละอี
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
เขาเองใช่ไหม เอ้ยไปเลย
ปฏิเสธ ขว้างระเบิดไปแล้ว
แสงทีไรเบนแตก
ขว้างระเบิดไปแล้ว ขว้างระเบิดไปแล้ว
เทียมเล่นอะไร
ขว้างระเบิดไปแล้ว
ถอยบอลนอกระเบิด
ขว้างระเบิดไปแล้ว
เดี๋ยวมาไม้ดิไม้ไม้ไม่มี
ขว้างระเบิดไปแล้ว ขว้างระเบิดไปแล้ว
ยิงหมดอ่ะ เดี๋ยวดูมือให้
ขว้างระเบิดไปแล้ว ขว้างระเบิดไปแล้ว
ใครก็ชอบปาแฟดใส่กัน
ขว้างระเบิดไปแล้ว
ไอ้เข้ามาดิเป็นเข้ามาดิเข้ามาดิเข้ามาดิ
เขาอยู่ไหนอ่ะ
ดูมงเกินนะเข้ามา
เข้าดิ
ขว้างระเบิดไปแล้ว
โอ้มันยิงหน้าโมงให้ก็จบ
ที่มันสับปืนเองเว้ย
เฮ้ยไอ้นี่แล้วก็เหลาเหลา
เป้าหมายได้สำเร็จ
พ กทนะกระเป๋าเนี่ยพกทเลย
คนมันอยู่มะมั้งไม่รู้
เฮ้ยรีบเล่นดีวะเดี๋ยวเวลาหมด
เดี๋ยว
ทืบมันกระทืบมันยิงได้กระทืบมันไอ้เพิ่งยิงก่อนยิงก่อนมันก่อนยิงมันก่อนยิงมันก่อน
จะต้องให้
อยู่ไหน
โอ้มันคงจะมาให้ยิงมันคงจะมาให้ยิงอ่ะมันรู้ว่าสู้ไม่ได้แล้ว
เดี๋ยวดูนู่นดูไหนดูไงมาแล้วมาแล้ว
จะสับอีกแล้วสับปืน
ไล่เหลาไล่เหลาไล่เหลาไปไล่เหลาไล่เหลาไม่มีนะ
เฮ้ย
วิ่ง
เฮ้ยกระทืบโอ้โห นี่แม่งสับปืนอะไรของแม่งวะ
ไปไหนแล้ววะจะวิ่งไม่วิ่งไม่วิ่งอ่ะรอเรากัน
ให้รถเก็บวันนี้ฮาเลยนะ
เออวิ่งเถอะจะได้เสียเวลาคนอื่นเขา
เฮ้ยเดี๋ยว
น็อตไปน็อตไป
ภารกิจลุล่วง ทีมของคุณ
มันจะเหลาเรา
ชัยชนะ
เออ
ขว้างระเบิดไปแล้ว ขว้างระเบิดไปแล้ว ขว้างระเบิดไปแล้ว
จังไรจริงๆคนเรา
ขว้างระเบิดไปแล้ว
ไอ้ดิ๊กมันชอบส่งรูปให้ดู
ขว้างระเบิดไปแล้ว
มาเกิดมันได้แล้วนะ ดูไม่ให้
ขว้างระเบิดไปแล้ว
ทืบกระทืบไอ้สัตว์กระทืบ
จะมาเป็นร้อยเลย
โอ้ไม่โดนเลยเลยวะ เชื่อมมา
อยู่มะมันอยู่มะมันอยู่มะ
ทีมของคุณบุกยึดวัตถุเป้าหมายได้สำเร็จ
ไม่มีแสงอยู่ลูกเดียวเลย
นี่ไง
อุ้ย
แต่เด้อกับหลบไม่ทัน
ไม่ข้ามขาเตะเหมือนตะกร้อ
บน
เออจะเป็นวันนี้ไอ้ก๊อฟมาวอยใช่ไหม
เออ
ไปแล้ว
มันวิ่งออกไปแล้วนะ
มันไปมืดแล้วมันไปมืดแล้วเอ้ยมันมามาแล้ว
มีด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 
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเขาฟันมีเสียงด้วย
เฮ้ยมันจะชักปืนมันชักปืน
ใจเสียใจนี่
เฮ้ย
เฮ้ย
ทีเดียวอีกทีเดียวคนละที
เฮ้ย
เฮ้ยคนดีๆน้องน้อง
เฮ้ย
มันไม่โดน
เฮ้ยแม่
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
ผมขำกันไปนะอย่างนั้น
ระเบิดไปแล้ว
แต่มันยิงชนะเรา
ระเบิดไปแล้ว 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 ระเบิดไปแล้ว
Destroy all enemies. Kill them all.
ระเบิดไปแล้ว
เริ่มเจ็บแล้วนะ ไปเลย ห้องโอ้โห เข้าห้องอุ้ยคมชิดคือตรงที่เก็บ มีตรงที่เก็บตัวนะ เออปั๊บไปเจอเจอ กลางกลางเมื่อกี้ข้างหลัง ข้างล่างหนุนตรงรอบห้อง
กลางจะรอให้
เฮ้ย
ป๊อปออกเลยออกเลย
ไปลงมาดิ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยเพื่อนเพื่อนเล็งให้อยู่ป๊อปออกเลยเนี่ยขวา ขวา
ยิงทางเชื่อมทางเชื่อมทางเชื่อมยิง โอ้มันคมจังวะ
สามสามเลยนะสามเลยนะสาม
ระเบิดไปแล้ว
เอ็มวิ่งเหลาอ่ะวิ่งเหลาวิ่งเหลา
เดี๋ยววิ่งเหลาดิจัดจัด
แต่แต่
วิ่ง
จอ
ตัวมา ดีอ่ะเหลาไว้เหลาไว้
มาดิ ไว้นี่ไก่นี่ไก่
เอฟเอฟแบบฟรี
ฟรีจริงฟรีจริง
นี่ตัวฟรี
ที่เสือมันยิงได้ไปหลอยเขาทั้งนั้น
เสือเอาเอานี่ headshot เอา headshot นี่ไงฟันหัว
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
เสือพอขอจำนมหน่อยขอจำนมหน่อย ขึ้นขึ้น
วางระเบิดไปแล้ว
ระเบิดไปแล้ว
วางระเบิดไปแล้ว วางระเบิดไปแล้ว วางระเบิดไปแล้ว
โกโก้
วางระเบิดไปแล้ว วางระเบิดไปแล้ว
กินข้าวโก้
ไอ้เหี้ยตกน้ำเหี้ยเลย
วางระเบิดไปแล้ว วางระเบิดไปแล้ว วางระเบิดไปแล้ว
ไม่มีไม่รู้ขอตัวฟรีก่อน
วางระเบิดไปแล้ว
บอลระวังหลังบอลระวังหลัง
วางระเบิดไปแล้ว
นู่นนู่นนู่นทางมืดทางมืด
วางระเบิดไปแล้ว
กล่องกล่องกล่องทางมืดอ่ะ
วางระเบิดไปแล้ว
มันเอพี
แล้วบอกจะไปหลับไปนอนนะ
ใช่
โอ้ย
ทีมของคุณพ่ายแพ้
งัวงัว
User joined your channel.
ปฏิเสธ วางระเบิดไปแล้ว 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 วางระเบิดไปแล้ว
เดี๋ยว
โอ้ยเหรอ
วางระเบิดไปแล้ว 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 ปฏิเสธ
เดเวนจะเอาอยู่ใครเอาอะเดียวอะ
วางระเบิดไปแล้ว
โดนแสงแสงใครวะ
ลองเข้าสองพาร์ทดู
คนเดียวไอ้นี่ฟรี
ลงแล้วลงแล้วลงแล้ว
ฟรีฟรี
ฟรีแบบฟรีบอสฟรี
มันเหลือสอง
ฟรีเหรอ
เออ ไปรอรถสไนแย่นะ
ปืนเฮี้ย
ทีมของคุณบุกยึดวัตถุเป้าหมายได้สำเร็จ
ครับ
โอ้ย
เจอ
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
ไม่อะไม่ไม่
ขว้างระเบิดไปแล้ว
เอาแค่ระเบิด
ขว้างระเบิดไปแล้ว
Man down. Man down.
ขว้างระเบิดไปแล้ว ขว้างระเบิดไปแล้ว ขว้างระเบิดไปแล้ว
คว้างระเบิดไปแล้ว
โอ้โหแสง
ขว้างระเบิดไปแล้ว
โอ้ยไปอยู่ไหนแล้วเนี่ย
ขว้างระเบิดไปแล้ว
แต่ว่าเอา
ขว้างระเบิดไปแล้ว ขว้างระเบิดไปแล้ว
เอ้ยโดนเหล่าแน่นอน
มันเหลามันเหลา
เอ้าเหี้ยเอ้ยจะเหลา
ทีมของคุณบุกยึดวัตถุเป้าหมายได้สำเร็จ
จะเป็นวิ่งเก็บตัวฟรีก่อนเลยกูรู้ดีไงกูจิ้ง
ไอเบนซ์หลังมานะเบนซ์มันตามตามไปเกิดนะหลังมาตัวนึงไอเบนซ์ไอเบนซ์ ไอเบนซ์ออกแล้วออก
โอ้ยเวนเอ้ย
ถูกศัตรูบุกยึดวัตถุเป้าหมาย ปฏิเสธ ปฏิเสธ ขว้างระเบิดไปแล้ว ขว้างระเบิดไปแล้ว ขว้างระเบิดไปแล้ว
Enemy down.
ขว้างระเบิดไปแล้ว ขว้างระเบิดไปแล้ว ขว้างระเบิดไปแล้ว
จะมาเข้าจะมาเข้าจะมาเข้า
ขว้างระเบิดไปแล้ว ขว้างระเบิดไปแล้ว
จบแล้วจบแล้ว
ขว้างระเบิดไปแล้ว
มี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 ตีนี่แหละ ฝั่งซ้ายฝั่งซ้าย
เมื่อกี้มึงหนีอะไรมานิติน
เฟซมัน
ขว้างระเบิดไปแล้ว
พี่ยังไม่ได้เข้าพี่ยำเนื้ออยู่
มันไม่มี
โอ้ขอโทษขอโทษขอโทษ
<laughs> ยำเนื้อ
เอาละให้เขาฟังมันเขาขำไป
<laughs> ขำขำ
ขว้างระเบิดไปแล้ว ทีมของคุณได้รับชัยชนะระเบิดไปแล้ว
อ๋อ ขี้เกียจเล่นแล้ว
ทีนะแพ้เฉยเลยงง
กูพายแก๊ปไปชนะ
มืดไม่มี
ซากหนึ่ง
ระเบิดไปแล้ว
ระเบิดไปแล้ว ระเบิดไปแล้ว ระเบิดไปแล้ว
ไม่กดรู้ว่าของโก้ของบิ๊กอะ
ถูกศัตรูบุกยึดวัตถุเป้าหมาย
เฮ้ยวิ่งมืดแล้ววิ่งมืดแล้ววิ่งมืดแล้ว
เป็นนานแล้วพี่
ใช่หรอ
อืมก็ของโก้เป็นนานแล้ว ไม่พี่มันอันเนี้ยมันไม่ได้ทำใหม่ คือเราอะค้างพี่ลองออกเข้าใหม่ดีๆเดี๋ยวมันจะเป็นเหมือนเดิมอะ
หรอช่างมันเดี๋ยวไปละ
เราไม่ได้ทนาย
นี่ไงนี่
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
มาครับ
คว้างระเบิดไปแล้ว คว้างระเบิดไปแล้ว
ห้องไว้
คว้างระเบิดไปแล้ว บุกยึดวัตถุเป้าหมาย คว้างระเบิดไปแล้ว
ย้อนหลัง
ใช่เหรอ
ไปสามดอกแล้ว
อืมเนี่ยเพิ่งลงเมื่อสามสิบนาที
ดู ดูในโทรศัพท์เอา
คว้างระเบิดไปแล้ว คว้างระเบิดไปแล้ว คว้างระเบิดไปแล้ว
จะเก็บวิ่งไง
คว้างระเบิดไปแล้ว
เชื่อเป็น
ระเบิดไปแล้ว คว้างระเบิดไปแล้ว
หนังช่องวันมันเยอะเนี่ยว่ะมันเลยเอาเป็นต่อไปลง
คว้างระเบิดไปแล้ว
โอ้เสียงดังปิ้ง
ขอโทษ คว้างระเบิดไปแล้ว
โอ้ไม่โดน เยี่ยม เสียงซ้ายมือ รอบห้อง เข้าห้องไม่เข้าไว้อยู่รอบ ยังไง ถามดีมีดไหมคะที่รัก
เอาไอ้เหี้ย
ดูดปืน
ทีมของคุณพ่ายแพ้
Hey, wake up.
ระเบิดไปแล้ว
Enemy down.
จะมาเข้าจะมาเข้าจะมา
ระเบิดไปแล้ว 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 ระเบิดไปแล้ว
แปลวิ่งไปปืนมึงอะ โอ้ดีอะอยู่มะ
มามามา ฟันกันอยู่
เฮ้ยกูตายมันโดนไปทีนึง
ชมะ
เดี๋ยวจัดจัด
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเกินไป เฮ้ยดิพี่โดนดิพี่ตายเบอร์เฮ้ย
เฮ้ยตายหมดไม่เอา เฮ้ยเฮ้ย ตายหมดไม่เอานะ
อุ้ยไง
อีกทีเดียวอีกทีเดียว ชัวร์โอ้ย
โอ้ย
โจ๊กไปโจ๊กไอ้โจ๊กไอ้โจ๊ก
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
มันสร้างไงมันไม่เอาหรอก
ระเบิดไปแล้ว ระเบิดไปแล้ว ระเบิดไปแล้ว
Man down. Man down.
ระเบิดไปแล้ว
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 ระเบิดไปแล้ว ระเบิดไปแล้ว
ระเบิดไปแล้ว ระเบิดไปแล้ว
อะไรวะนี่
ระเบิดไปแล้ว ระเบิดไปแล้ว
มีดมีดให้มันมีดให้มันมีดให้มัน
ต่อไปก่อนเลย เฮ้ยเอาไป
บอลเอง
แต่มันวิ่งเล่นวิ่งเล่น
คว้างระเบิดไปแล้ว
เฮ้ยใครแสงเนี่ย
โอ้โหโดนไปทีนึง จะแสงนี่
คว้างระเบิดไปแล้ว
คว้างระเบิดไปแล้ว
ไปไปไล่หัวมันไปไหนแล้ว เฮ้ยใครเล่นอ่ะใครเล่นปืนวะ
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
อาจจะไปกระทืบมันอ่ะ